วิธีเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณเป็นวิธีที่ง่ายและเข้าใจได้ง่ายที่สุดค่ะทุกคน หากคุณกำลังดูวิดีโอนี้ในวันนี้ ครูทาร่าอยากจะบอกคุณว่าคุณจะเพิ่มการสั่นสะเทือนได้อย่างไร ซึ่งจะช่วยให้คุณแสดงสิ่งที่คุณต้องการได้เร็วขึ้นค่ะ การเปิดเผยไม่ได้เกี่ยวกับการรอให้สิ่งที่คุณแสวงหาในอนาคตคลี่คลาย แล้วคุณจึงอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกถึงวิธีการบางอย่าง เราต้องเริ่มรู้สึกถึงอารมณ์เหล่านั้นก่อนค่ะ ในตอนนี้ และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณให้เท่ากับอนาคตนั้นจึงทรงพลังมาก และครูทาร่าไม่ได้มาพูดเล่นกับคุณนะคะ ที่เกี่ยวกับวิธีต่างๆ สิ่งที่คุณสามารถเพิ่มความสั่นสะเทือนของคุณได้ก็คือนี่คือความจริงค่ะ ครูทาร่าต้องการให้คุณเริ่มทำสิ่งที่คุณรักมากขึ้นค่ะ และครูทาร่าคิดว่าคุณควรได้รับกระดาษแผ่นหนึ่งหรือหาสมุดแล้วเขียนสิ่งที่คุณชอบทำ เขียนทุกอย่างเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการเต้นรำกลางสายฝน ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการกินพิซซ่า คุณจะอ้วน คุณจะป่วย ครูทาร่าไม่สนใจค่ะ สิ่งที่สำคัญกุญแจที่สำคัญก็คือทำสิ่งที่คุณรักและเป็นของแท้มากขึ้น และเหตุผลที่ครูทาร่าพูดแบบนั้นก็คือความถูกต้องค่ะ เนื่องจากอารมณ์สั่นสะเทือนมันเร็วกว่าความรักค่ะทุกคน ดังนั้นจงเป็นของแท้และอนุญาตให้ตัวเองตอนนี้ เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของคุณ เกี่ยวกับภาระผูกพันในการทำงานลูกๆของคุณเพื่อนของคุณ และอื่นๆเพื่อทำสิ่งที่คุณรักให้มากขึ้นค่ะ และทุกครั้งที่คุณทำอย่างนั้นเหมือนทุกครั้งที่ครูทาร่าทำ ทุกครั้งที่สามีของครูทาร่าทำ และเราเพิ่มการสั่นสะเทือนของเรา ทุกคนรู้ไหมคะว่ามันอยู่ที่นั่น ที่ที่เวทมนต์เกิดขึ้นค่ะ เมื่อเราปล่อยการไล่ล่าและกังวล เวทมนต์ก็แผ่ออกไป ขอให้คุณทำเพื่อคุณ และครูทาร่าสัญญาค่ะว่าคุณจะเห็นเวทมนต์ในชีวิตของคุณ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครูทาร่า